และที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนนี้นะครับมีเรื่องราวที่น่าสนใจเยอะแยะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาทางด้านการประมงนะครับการปศุสัตว์นะครับและอื่นๆอีกมากมายเลย แต่ที่เราไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับก็คือเรื่องของการพัฒนาชุมชนและการพัฒนาการเกษตรนะครับ เรามาพูดคุยกับผู้ที่เรียกว่าใช้แนวความคิดต่างๆ เหล่านี้นะครับแล้วก็ได้ไปอบรมได้ไปเรียนรู้นะครับมาพัฒนาชุมชน แล้วก็พัฒนาเกษตรของตัวเองดีกว่านะครับทางด้านนี้เลยครับ สวัสดีคร
ครับ สัวัสดีครับ
บ ก่อนอื่นนะครับเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับว่าสำหรับที่นี่นะครับ เมื่อก่อนเป็นไงครับ
ที่นี่เมื่อก่อนนี้ก็พื้นที่เนี่ย ปลูกมันสำปะหลัง
ฮะ
เป็นที่ทรายมันก็ไม่มีอินทรีย์วัตถุ วัตถุมันน้อยลงน้อยลงเสื่อมโทรมลงเสื่อมลงก็ปลูกอะไรไม่ได้
แล้วก็ในเรื่องของการไปเรียนนะครับที่ศูนย์ศึกษานะครับคุณลุงได้เอาในเรื่องของการ ปรับปรุงหน้าดินมาใช้แล้วเปลี่ยนแปลงยังไงครับ
ถ้าพูดถึงว่าการเข้าไปศึกษาในที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน เราก็จะได้มาปรับปรุงโครงสร้างดินเขาเรียกโครงสร้างดิน
ครับผม
หลักที่ลุงทำลุงก็จะใช้ พวกนี้ลุงจะไม่ใช้เผา ไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าลุงจะเก็บพวกนี้ฝังไว้ใต้ดินหมด เพื่อให้เกิดอินทรีย์วัตถุ
ก็คือหญ้าต่างๆนะครับ
เราจะไม่ทำลายเราจะไม่ทำลายเราก็จะเราก็ถากแบบที่บ้านจะใช้ถากแล้วก็กบ
วัชพืชต่างๆแล้วก็ ฝังเลย และชีวิตของคุณลุงทุกวันนี้นะครับ มีความเรียกว่า พร้อมขนาดไหนแล้วก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นขนาดไหนครับถ้าเทียบกับเมื่อก่อน
ไม่เรามันถ้าเราหาว่าดีไหม ถ้าเราทำใจแบบพอเพียงจะดี แต่ถ้าเรายัง ไม่พอเพียงหมายถึงว่ายังติดวัตถุนิยม มันก็ทำยังถือว่าลำบาก แต่ลุงเป็นคนที่คิดว่าพอเพียงแล้วก็ มันมีความสุขอ่ะ ถ้าเราไม่ไปดิ้นรนอะไรเพราะเราก็อายุเยอะแล้ว ทำแบบพออยู่พอกิน
พวกหญ้าต่างๆฮะ
อินทรีย์วัตถุมันพออยู่ย่อยสลายมันก็จะเป็นอินทรีย์วัตถุ
ที่เราถางพวกหญ้าต่างๆก็คือฝังไปเลย
แล้วก็กบไป ฝังไปเลยไม่เอาไปเผาไม่เอาไปทิ้ง
แล้วก็เราอาจจะมีน้ำยาให้ช่วยเขาให้เขาย่อย
จะใช้ จุลินทรีย์มาย่อย แล้วทำสมมติทำ ลุงเพาะกล้า ลุงเพาะกล้าลุงใช้ใบตองแล้วลุงไม่ใช้ถุงพลาสติก
ครับ
ใช้ใบตองเพาะเวลามาฝังก็ฝังทั้งใบตองเลยเดี๋ยวใบตองย่อยสลายก็เป็น อินทรีย์วัตถุอีกแล้วก็ไม่ต้องไปต้นนี้เอา
ครับ นี่ก็คือต้นกล้า
ต้นกล้าที่เอาไปปลูก อันนี้เป็นมะระใหญ่อันนั้นมะระขี้นก
แล้วก็
อันนั้นเป็นมะเขือเป็นอะไรเราก็เตรียมเพาะไว้
อ๋อแล้วคือก็ทำนี่
ดึงมาได้มันดึงมาดูก็ได้
ใส่กระทง
ใบตอง
ใบตองอย่างนี้ นะฮะแล้วเวลา
ใช่ไหม ฝังก็ฝังมาทั้งนี้เลยไม่ต้อง
ฝังทั้งอันเลยไม่ต้องมาถอดจากถุงพลาสติกอะไรไม่ต้องเลย
ฝังทั้งไม่ต้องมาถอดไม่ต้องถอดไม่ต้องถอดไม่ต้องเลย อันนี้ก็เดี๋ยวมันก็ย่อยสลายเป็นอินทรีย์วัตถุไป
สักวันหนึ่งเราจะโต
<laughs> นะมันก็ทำงี้แหละ
ตัวนี้คือเมื่อศูนย์เข้ามาตั้งเนี่ยคือผมก็ได้ไป อบรมรับความรู้ต่างๆมาไม่ว่าหน่วยงานส่งเสริมวิชาการหรือพัฒนาที่ดิน ไม่ว่าจะทำการเกษตรทำวิชาการและทางส่งเสริมพืชพันไม้วัทับติดตาติดกิ่งอะไรทีนี้ผมก็ มาทำกับตัวเองคือที่มีความรู้อยู่บ้างแล้วก็มาประยุกต์ใช้ผลการที่ไปรับความรู้มาแล้วก็มาทำการเกษตรแล้วก็ความเป็นอยู่มันก็ดีขึ้นครับตัวนี้คือแบบผมปลูกผสมผสานปลูกไม้ยืนต้นหลายๆอย่างฮะในสวนนี่มี หลายชนิดครับ
ท่านผู้ชมครับศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับก็เกิดจากความห่วงใยที่มีต่อทรัพยากรธรรมชาติ และก็สิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งก็มีผลกระทบโดยตรงต่อพี่น้องเกษตรกรนะครับศูนย์ศึกษานะครับก็จะมีอยู่ด้วยกันนะครับ6แห่งทั่วประเทศนะครับก็จะแตกต่างกันในเรื่องของสภาพแวดล้อมนะครับสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกันไป เราก็จะติดตามกันต่อไปนะครับแต่ว่าตอนนี้เราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาพบกับวิถีปราชญ์วิธีฉลาดฉลาดที่คุณเองก็ทำได้ครับ
ลูกจะทำตามคำสอนพ่อไม่ย่อท้อจะตั้งใจมันทำดีนี้เรื่อยไป
หลายคนพูดว่า ในชีวิตคนเราควรออมเงิน3ส่วน สำหรับวันฉุกเฉินของชีวิต สำหรับดูแลชีวิตรอบข้าง และสำหรับลงทุนในอนาคต องค์กรพลังงานก็เช่นกัน ต้องเตรียมเงินสำหรับการลงทุน สำหรับดูแลสังคมสิ่งแวดล้อม และเป็นหลักประกันสำหรับอนาคต ยิ่งวันนี้พลังงานในโลกเหลือน้อย หายาก และราคาแพง ปตท.จึงต้องแสวงหาพลังงานให้พอเพียง และลงทุนอีกมหาศาลกับพลังงานใหม่ๆ เพื่ออนาคตของคนไทยทุกคน
คำทุกคำที่พ่อบอกเป็นดังพรจากฟ้า คำทุกคำพ่อให้มานั่นคือยาชูใจลูกจะทำตามคำสอนพ่อ
ช่วงวิถีปราชญ์สนับสนุนโดย
ปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ท่านผู้ชมครับในปีพุทธศักราช 2489 นะครับซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับได้ขึ้นครองราชย์นะครับ พระองค์ได้ทรงงานอย่างไม่หยุดยั้งเลยนะครับและงานหรือว่าพระราชกรณียกิจต่างๆ ที่พระองค์ได้ทำนะครับ พระองค์ก็ได้ทรงทำนะครับเป็นขั้นเป็นตอนเป็นระบบระเบียบนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งที่พระองค์ทรงเน้นก็คือเรื่องของการสร้างคนนะครับ การพัฒนาคนนะครับต้องระเบิดออกจากภายในนะครับนั่นก็หมายความว่าเราต้องสร้างความเข้มแข็งให้กับคนในชุมชนก่อนนะครับ ถึงจะพัฒนาพวกเขาได้นะครับ ไม่ใช่เอาปัจจัยภายนอกต่างๆ มายัดเยียดให้กับพวกเขานะครับ แต่เรื่องนี้นะครับจะเป็นยังไงนะครับ เราไปพูดคุยกันดีกว่าในวิถีปราชญ์นะครับ วิธีฉลาดฉลาดที่คุณเองก็ทำได้ครับ อาจารย์วิวัฒน์ ศัลยกำธรหรืออาจารย์ยักษ์ได้รับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาท โดยรับราชการใกล้ชิดกับพระองค์ท่าน ในหน่วยงานสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือว่ากปร.สำนักนายกรัฐมนตรีมากกว่า 16 ปี ได้สัมผัสกับชีวิตของเกษตรกรทั่วภูมิภาคของประเทศ พบเจอกับปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่ดินทำกิน ปัญหาความยากจน ความรู้ในเรื่องการเกษตร ตลอดจนปัญหาสุขภาพ การศึกษาและอื่นๆ ภายใต้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการเกษตร ดิน น้ำ ป่า นาข้าว และสัตว์เลี้ยง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอาจารย์วิวัฒน์จึงได้สืบสานนำแนวคิดนี้มาประยุกต์ใช้กับการทำการเกษตร การดำรงชีวิตให้อยู่รอดได้อย่างยั่งยืน รวมถึงรณรงค์ให้เกษตรกรเลิกใช้สารเคมี หยุดการพึ่งพาชาติตะวันตก หันกลับมาพึ่งพาตนเอง โดยใช้เทคโนโลยีและภูมิปัญญาชาวบ้านที่สืบทอดกันมา จึงได้จัดตั้งมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติ เป็นการนำโครงการต่างๆ ที่ชมรมได้ดำเนินการมาสานต่อและเผยแพร่ขยายให้กว้างไกลยิ่งขึ้น
ระเบิดจากข้างในเนี่ย หมายถึงว่า มีหลายความหมายด้วยกันความหมายสำคัญก็คือ มันต้อง คือถ้าคนจะทำอะไรแล้วใจมันไม่มีฉันทะ มันไม่ได้อยากทำเนี่ยมันมาจากในใจคนเนี่ย คือใจพระเจ้าตรัสว่ามโนปุพพังขมาธรรมามโนเศรษฐามโนมยา คือใจมันต้องทำ ถ้าใจมันอยากทำเนี่ย มันก็มีกำลังมีฉันทะใจมันมีฉันทะไม่ใช่ใจไม่อยากทำแล้วคนอื่นมาสั่งให้ทำราชการไปสั่งให้ทำหรือใครไปสั่งให้ทำเนี่ยชาวบ้านเขาจะไม่ตามแต่ถ้าเข้าใจเขาเข้าไปในใจแล้วมันระเบิดออกมามันอยากจะทำเองอย่างเงี้ยมันก็เกิดเราก็เอาแนวคิดที่พระองค์ท่านพระราชทานไว้เนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย เป็นหลายสิบทฤษฎีเนี่ยนะมาประยุกต์ใช้โดยเฉพาะที่นี่เริ่มต้นจากทฤษฎีว่าด้วยเรื่องดิน การฟื้นฟูดินการไม่เอาสารพิษใส่ลงไปในดินไปฆ่าไส้เดือนให้ตายการห่มดิน การเอาหญ้าแฝกมาปลูกการปลูกป่าเพื่อบำรุงดินให้ ป่าที่เนี่ยมันมี5ชั้น ทรงเรียกว่าป่า3อย่าง จะได้ประโยชน์ถึง4อย่าง เนี่ยทฤษฎีใหม่ๆเล็กๆน้อยๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยแล้วก็เอามาใช้ในการที่ จะฟื้นฟูดินขึ้นมา ปัญหาสภาพแวดล้อมที่น่าห่วงที่สุดผมว่า คือตอนนี้สภาพอากาศมันแปรปรวนอันเนื่องมาจากเราเผาผลาญ เราเผาผลาญทรัพยากรโลกมากไปเราตัดป่าออก ป่าเนี่ยเป็น buffer เป็นตัวที่ เป็นตัวกันชนเนี่ยทำให้อากาศเนี่ยไม่แปรปรวนป่าก็หมด เราเผาน้ำมันพ่นควันพิษพ่นอากาศคาร์บอนไดออกไซด์พ่นความร้อนใส่โลกรุนแรงเพราะนั้นมันจะส่งผลกระทบ มันเป็นวงจรเลยนะทุกอย่างมันต้องเริ่มจากใจ ถ้าเรียนรู้ ถ้าใจมันไม่รู้จักพอให้คุณทำยังไงก็ไม่พอ ถ้าใจมันพอแล้วทำอย่างนี้แล้วก็คิดเพื่อคนอื่นตัวเองเนี่ยพอง่ายจะตายแค่หาเลี้ยงตัวกินของใช้ของกินของใช้ทำที่อยู่อาศัยทำอากาศหายใจให้พอเนี่ยสี่อย่างนี้มีชีวิตรอดแล้ว
และถ้าท่านผู้ชมนะครับมีบุคคลต้นแบบนะครับหรือว่าบุคคลที่อยากจะแนะนำให้กับทางรายการนะครับ สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ตามที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นให้ข้างล่างนี้นะครับ เกษตรกรนะครับจำเป็นต้องพึ่งพานะครับในเรื่องของดินน้ำแล้วก็อากาศ แต่ว่าอย่างหนึ่งนะครับที่พวกเขาไม่ต้องพึ่งพาธรรมชาตินะครับก็คือเรื่องของความรู้นะครับ ซึ่งก็หาเติมเต็มได้เลยนะครับในรายการฟ้าปกดินนะครับสารคดีแห่งการสืบค้นหาต้นคิดและผลผลิตจากภูมิปัญญาเนื่องมาจากโครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ติดตามกันได้ใหม่นะครับ ทุกวันอาทิตย์เวลานี้เลยครับ วันนี้ราตรีสวัสดิ์ไปก่อนครับ สวัสดีครับ ทุกวันนี้ก็ปั่นอยู่นะ แต่ไม่ได้อะไรมา
ได้อย่างเดียว
ได้แต่เสียแรง
ได้แต่เหนื่อย นี่น้ำพุ่งมาอย่างนี้เลย
นั้นแสนสุขใจ คำที่พ่อสอนให้ อยู่ในใจ
เอามาใช้ซะหน่อยละ
ลูกนี้เรื่อยมา
วันเสาร์ตึ้ม
คำทุกคำที่พ่อบอกเป็นดังพรจากฟ้า คำทุกคำพ่อให้มานั่นคือยาชู